สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในรายวิชาสุขศึกษา ป สี่ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง กระดูกและข้อต่อนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมครับ เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร อ่าระบบกล้ามเนื้อนั่นเองเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยครับ ความหมายของระบบ กระดูกและข้อต่อก็คือหมายถึง ร่างกายของคนทุกคนมีโครงกระดูก เป็นตัวกำหนดรูปร่าง โครงกระดูกถูกยึดด้วยกล้ามเนื้อเอ็นและเนื้อเยื่อสำหรับห่อหุ้มกระดูก กระดูกนะครับ เป็นตัวช่วยให้ร่างกายแข็งแรง เป็นตัวบังคับประคองร่างกาย และเป็นตัวกำหนดของโครงสร้างร่างกายนั่นเอง อ่านะครับ หัวข้อที่หนึ่งความสำคัญและหน้าที่ของระบบกระดูกและข้อต่อ หนึ่ง ยึดโครงร่าง และควบคุมการเคลื่อนไหว โดยมีข้อต่อเป็นตัวเชื่อมกระดูก เช่นอะไรบ้างครับอ่ะหัวไหล่ ข้อศอก ข้อมือ หัวเข่า ข้อเท้าอ่าแบบนี้นะครับที่เรียกเลยว่าเป็นข้อต่อนะครับ สอง เป็นแหล่งเก็บและแจกจ่ายแคลเซียม สำหรับทำให้เลือด กล้ามเนื้อและไตแข็งแรง และช่วยให้ประสาทส่วนกลางทำงานปกติ สาม กระดูกซี่โครงปกป้องหัวใจ ปอดจากแรงกระแทก สี่ กระดูกสันหลังเป็นแกนของร่างกายและช่วยในการทรงตัว หัวข้อที่สอง การปฏิบัติเพื่อให้กระดูกและข้อต่อทำงานได้ปกติไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง เช่น นม ไข่แดง ปลาตัวเล็ก ข้อที่สอง หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับ ข้อที่สาม ไม่ยกของหนักจนเกินไป หรือถือของที่หนักด้วยแขนข้างใดข้างหนึ่งเป็นเวลานานๆ ไม่ดีนะครับ ลองใช้สองมืออ่า สี่ ยกของขึ้นจากพื้นให้ถูกวิธี โดยนั่งลงแล้วยกของขึ้นจากพื้น ไม่ควรยืนก้มหลังยกของ เพราะจะทำให้เคล็ดขัดยอกหรือปวดหลังได้นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนดูหนังสือตามก็หน้าที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ในเนื้อหาเรื่องนี้นะครับ ส่วนข้อที่ห้า ไม่เอี้ยวตัวหรือบิดข้อ ต่อโดยแรง เพราะอาจจะทำให้เอ็นหุ้มข้อฉีกขาดได้ หก ไม่ปีนป่ายหรือขึ้นไปเล่นบนที่สูง เพราะอาจตกลงมาแล้วทำให้กระดูกเราหักได้นะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ใบงานไม่ได้ยากเลย ถ้าเกิดเมื่อกี้นักเรียนเรียนไปแล้ว แล้วดูคลิปตามไปด้วยนะครับ อาจจะเจอคำตอบอยู่ในนั้นก็ได้ ดูนะครับ ข้อที่หนึ่งในร่างกายของนักเรียนเนี่ยมีกระดูกข้อต่อบริเวณใดบ้างอ่าเมื่อกี้ KruTong พูดไปแล้ว ข้อที่สอง สารอาหารชนิดใดที่รับประทานแล้วทำให้กระดูกของเราแข็งแรงอ่ะเมื่อกี้ถ้า KruTong จำไม่ผิด KruTong ก็พูดไปแล้วนะครับ ส่วนข้อที่สามเราควรดูแลรักษากระดูกและข้อต่อโดยวิธีใดบ้างนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ KruTong ก็ฝากไว้เท่านี้ แล้วเราไปเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ ขอบคุณครับ